สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda City คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ เครื่อง ZC แคมเดี่ยว เกียร์ธรรมดารหัส เอส ยี่สิบ รอบจัดๆ หัวฉีด สอง เอ แซด Headless สี่สองหนึ่ง ท่อ สอง นิ้วยกเส้น ปลายยุ่นครับ ล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ออฟ ยี่สิบแปด งานออโต้ ยางใหม่เต็มดอก หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ สีเขียวสวยครับ โอลิฟกรีน ภายในเลี่ยมใหม่ทั้งคันกลิ่นดี ค้ำเสาซีพวงมาลัยนาดิ ไฟหน้าใหม่ใสๆกิ๊ก ภายในหุ้มลายไม้ทั้งคันสวย แผงประตูสภาพดีมากสมบูรณ์มาก เอกสารชุดโอนครบ รถดูสวยดีนะครับ รักษามาดีสะอาดเรียบร้อยดีมากเลยครับ รถอยู่เอกชัยบางบอน สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว